พลพรรคนักปรุง พลัส
วันนี้แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับช็อกโกแลตตัวใหม่ในครัวของเรานะครับ Embassy ครับ Embassy เป็นช็อกโกแลตแท้เป็นช็อกโกแลต couverture นะครับมีส่วนประกอบของ cocoa mass และก็ไขมันโกโก้อยู่ในนี้ซึ่งตัวนี้นะครับมีระดับความเข้มข้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับพลนะครับเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่หวานกำลังพอดีครับใช้ง่ายเพราะว่ามาในรูปแบบเป็นเม็ดกระดุมนะครับวันนี้เราจะนำช็อกโกแลตตัวนี้นะครับไปละลายพร้อมกับเนยครับโดยการตุ๋นการที่เขาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกนะฮะและถุงก็มาในลักษณะที่เป็นซิปล็อกครับพอใช้เสร็จเราก็แค่ลูดถุงปิดเท่านี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับใส่เนยลงไปนะครับนำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะครับใช้ไฟอุ่นๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขาค่อยๆละลายนำออกมาพักเล็กน้อยแล้วก็คนนะครับการคนก็จะทำให้คลายความร้อนนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทำบราวนี่ของพลในวันนี้นะครับพลใช้พิมพ์ เก้าคูณเก้า ชิ้นจะออกมาไม่หนามากเกินไปนะครับและรองพิมพ์ด้วยฟลอยด์ครับผมฟลอยด์เขาจะมีสองด้านนะครับด้านหนึ่งจะเงาๆด้านหนึ่งจะด้านๆเราให้ด้านที่ด้านเนี่ยอยู่ด้านในนะครับการรองพิมพ์ด้วยฟลอยด์นะครับข้อดีก็คือว่าตอนที่อบเสร็จเนี่ยบราวนี่ของพลทั้งชิ้นเนี่ย ระดับเท่ากันหมดเลยซึ่งปกติแล้วถ้าเราลองด้วยกระดาษไขนะครับบางทีเราจะต้องหั่น ตรงเนื้อด้านข้างออกเล็กน้อยเพื่อโชว์เนื้อด้านในแต่ถ้าเผื่อเราลองด้วยฟลอยด์นะครับเดี๋ยวพออบเสร็จเดี๋ยวพลจะลองแกะให้เพื่อนๆดูนะครับด้านข้างเนี่ยจะสวยโดยที่ไม่ต้องเล็มทิ้งเลยนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตีไข่แล้วก็น้ำตาลก่อนเพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือถือได้นะครับใช้หัวตีตะกร้อ วันนี้พลใช้เครื่องตั้งโต๊ะเนื่องจากว่าสูตรนี้ใช้เวลาในการตีไข่และน้ำตาลค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับจะทำให้หน้าบราวนี่ของเรามีลักษณะเป็นฟิล์มครับเดินเครื่องครับ ในช่วงของการตีไข่และน้ำตาลนะครับเราจะตีให้แบบ ขาวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับใช้ speed ปานกลางถึงเร็วนะครับอยู่ที่ห้านาทีครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับตัวช็อกโกแลตของเราก็จะค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆในสูตรนี้เราจะใส่พีแคนในเนื้อและก็พีแคนโรยหน้าด้วยนะครับในระหว่างที่เราตีไข่เดี๋ยวเราจะไปสับพีแคนที่เราอบแล้วนะครับสับหยาบๆเตรียมไว้เลยครับทั้งในส่วนที่อยู่ในเนื้อแล้วก็ส่วนที่โรยหน้าครับ อันนี้ช็อกโกแลตนะครับเย็นลงแล้วนะครับเทลงไปเลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์และเกลือครับ ถั่วพีแคนสับหยาบๆส่วนแรกครับคนให้กระจายทั่วแล้วก็ใส่พิมพ์ได้เลยครับ สำหรับตัวหน้าของเรานะครับ นอกจากถั่วพีแคนแล้วนะครับพลจะตกแต่งด้วยตัวนี้ครับ ช็อกโกแลต chunk ของทิวลิปครับ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต compound นะครับ แต่จะมาในรูปก้อนสี่เหลี่ยมเท่าๆกัน ทำให้เราใช้งานสะดวกมากนะครับ สามารถใช้ตกแต่งมัฟฟิน ตกแต่งคุกกี้ ตกแต่งบราวนี่ ตกแต่งเค้กได้ตามต้องการเลย แล้วเราไม่ต้องมานั่งสับเอง หั่นเองนะครับ เพราะอันนี้เข้ามาในขนาดชิ้นที่เท่ากันเลยนะครับ ใช้ตกแต่งพร้อมกับพีแคนพลใส่รวมกันก่อนเลยนะครับ เคล้าให้สองอย่างกระจายทั่วๆกันดีครับ แล้วก็โรยลงไปให้ทั่วๆเลยครับ ใช้เวลาในการอบ สามสิบ นาทีครับ เอาละครับ บราวนี่ของเรา จะสังเกตนะครับว่าบราวนี่ของเรานะฮะหน้าสวยเป็นฟิล์มเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราลองดูสิครับ เขาจะไม่มีลักษณะที่นูนตรงกลางหรือบุ๋มตรงกลางนะครับ จะเรียบเท่ากันทั้งชิ้นเลย แต่ตอนนี้แนะนำนะครับว่าเรายังไม่ควรตัด เพราะว่าบราวนี่ด้านในเนี่ยยังจะมีลักษณะที่ฉ่ำๆอยู่ ถ้าตัดรูปทรงจะไม่สวยนะครับ เราทิ้งให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ หลังจากนั้นแช่เย็นต่อครับ ต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตัด จะตัดง่าย ออกมาได้ชิ้นที่ เหลี่ยมคมสวยงามครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ